สวัสดีค่ะ วันนี้กะละแมและเก็บตกมาพร้อมกับเชลดอนเหลืองมาเลยจ้าเดี๋ยวเจอกันอีกแล้ว จะมาเจอคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะคุณอดีตดิ้นเลยทีเดียว นี่เชลดอนเดี๋ยวจะพาไปขึ้นเหนือก่อนนะ แต่ถูกรู้เรื่อง เมืองเหนือเนี่ยเขาก็ต้องมีการฟ้อนอะไรที่แบบว่าสวยงามฟ้อนเป็นไหม โอ้แต่งงหอยไม่รู้ฟ้อนเป็นดูบินบินได้ไงไม่รู้เดี๋ยวดูเด็กเหล่านี้ฟ้อนเนี่ยม่วนกันขนาดไหนเชิญชมค่ะหงายเงิบหงายเงิบน่าดูมากค่ะเป็นฟ้อนเงี้ยนนะฟ้อนแงนฟ้อนแงนของน้องๆหนูน้อย4 ขวบที่เมืองน่านฟ้อนต้อนรับคณะท่านเจ้าเมืองทุ่งมีไซแขวงชัยบุรีสปป.ลาวมาดูงานที่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านค่ะแต่ละนางก็พยายามอยากทำเหมือนผู้ใหญ่ไงเวลาสาวๆฟ้อนอย่างนี้โอ้โหตัวก็อ่อนโอ้โหอย่างสะพานโค้ง แต่เด็กๆทำไม่ได้ เด็กๆได้แค่นี้อีกนิดนึงฝึกนิดหน่อยได้ไหมได้ไหมอ๋อมือไปได้อย่าติดหอยเราติดหอยข้างหลังไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหอยแตก อ่ะต่อยที่นั่นต่อจากฟ้อนแล้วนะคะคุณผู้ใหญ่ไปชักกระตุกกันเป็นไหมเคยไหมชักกระตุกอ่ะ ไฟช็อตไฟช็อตนางเอาไปดูว่าชักกระตุกยังไงค่ะ นี่ก็นั่งจะหลับหรือยังคะคุณมาสัมมนาสสสกับผู้นำท้องถิ่นอำเภอปัวจังหวัดน่านนั่นเองแต่บ่ายๆหนังท้องตึงหนังตาหย่อนก็ต้องมีการทำกิจกรรมกันนิดนึงมีการชักกระตุกกันค่ะเพลง T26 โบกโบกโบกกำลังฮิตกำลังอินเอาไปดูซิว่าแต่ละคนลีลาอย่างไรค่ะ ปั่นปั่น ปั่นปั่น แต่ละคนเหมือนยืนหลับปั่นด้วยนะโอเคนะเราได้นะ เก่งอะเชลดอนทำอะไรทำได้หมดเลยซึ่งสุดท้ายกับผู้ว่าชัยนาทบอกว่าจะย้ายไปรับตำแหน่งที่อื่นก็เลยจะมาชวนพี่จุ๋มเนี่ยบอกว่าเอางี้งั้นไปเหมาสโมทิ้งทวนเลยละกันแต่ปรากฏว่าชาวบ้านมอบอะไรให้กับท่านผู้ว่าชมค่ะ
ระหว่างที่ท่านผู้ว่ากำลังเลือกส้มโอขาวแตงกวาอยู่เนี่ยแม่ค้าก็เอามาลัยเปลือกส้มโอมาคลองต้อนรับซะงั้นจ้า
เฮ้ยอะไรมีอะไร
ไม่มีอะไรตอบแทนค่ะที่มาเยี่ยมร้านค่ะ
สองพวงหนักร่วม10 กิโล
คอเคล็ดอยู่นะ
โอ้โหเป็นการอำลาที่โดนใจมากๆจริงไหมล่ะคะท่านขา
นี่คุณแม่แล้วเนื้อมันไปไหนหมด ขาย
เนื้อขายหมดแล้วค่ะ
โอ้โห เราบอกกันรักผู้ว่ารักผู้ว่าให้จะเปลือกให้จะเปลือก
โอ้ก็ยังดีนะคะท่านผู้ว่าได้เปลือกนี่ถ้าเป็นผู้ว่าเมืองนนท์ได้อะไรทุเรียนไงได้แต่เปลือกด้วยอะไรด้วย นะนี่เชลดอนเดี๋ยวจะถามคำถามนะเธอเป็นคำถามเรื่องกับน้องที่ฟ้อนแง้นอย่างนี้นะคะคุณ ถามว่าละครช่อง3ที่มีการฟ้อนนะนางเอกถามว่าเรื่องอะไรและของค่ายอะไรและพบกับเชลดอนได้ในวันอาทิตย์นี้แล้ว 7:50 และผองเพื่อนมีมิสซิสพริมด้วยอันนี้ ภาคนิดๆแต่ก็ยังภาคอยู่ทุกตอนโอเคนะ โอเค เจอกับเชลดอนนะคะเริ่มวันอาทิตย์นี้แล้ว 7:50 วันนี้เราสองคนลาไปก่อนเชลดอนต้องเต้นนะตอนท้ายอ่ะโอเค อ่ะสวัสดีค่ะ มา